บ้านสองชั้นหลังโตกลางเมือง โดดเด่นด้วยสนามหญ้าเขียวขจี และรั้วไม้สีขาวที่ตัดแต่งอย่างดี เสียงหัวเราะของคนงาน เสียงหมาเห่าจากเจ้าทอง สุนัขตัวโปรดของตาเพียรยังดังก้องเหมือนเมื่อวาน แม้วันนี้บ้านหลังนั้นจะเงียบงันไร้ชีวิตชีวา ตาเพียรวัยเกษียณ ร่างผอม แต่หลังยังตั้งตรง มองบ้านที่เคยเป็นวิมานของชีวิต เขาหลับตาสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด กลิ่นหญ้าและไม้เก่าทำให้ความหลังย้อนกลับมา ลุงเพียรเซ็นตรงนี้ด้วยนะ เสียงของสมพร น้องชายแท้ๆดังขึ้น ขณะยื่นเอกสารหลายแผ่นให้เขา อะไรอีกล่ะพร เอกสารนี่มันอะไรกันนักหนา แค่ปรับโครงสร้างบริษัทลุง เชื่อพรเถอะ เดี๋ยวนี้เขาทำกันแบบนี้กันทั้งนั้น ลุงก็รู้ว่าพรดูแลให้ตลอด ตาเพียรมองหน้าน้องชายด้วยความไว้ใจ สมพรเป็นคนเดียวในครอบครัวที่เขาพึ่งได้เสมอมา ถึงจะรู้ว่าน้องคนนี้เจ้าเล่ห์และกล้าหาญกว่าตนมาก แต่ก็ไม่เคยคิดจะมีพิษภัย เขาเซ็นไปโดยไม่รู้เลยว่าเอกสารเหล่านั้นคือสัญญามอบสิทธิ์ในทรัพย์สินทุกอย่าง ทั้งบ้านกิจการและที่ดินให้สมพรโดยสมบูรณ์ หลายสัปดาห์ต่อมาทุกอย่างเปลี่ยนไปเร็วเกินกว่าจะตั้งตัวได้ ลุงเพียรบ้านหลังนี้ไม่ใช่ของลุงแล้วนะ สมพรพูดนิ่งๆ ว่าไงนะ พูดเล่นอะไรแบบนี้ เอกสารที่ลุงเซ็นไงพลาน จำไม่ได้เหรอ ลุงโอนให้พรหมดแล้ว ตอนนี้พรต้องจัดการเรื่องนี้ ลุงต้องออกไปก่อนนะ แกทำอะไรลงไป ตาเพียรเสียงสั่น นี่ฉันเลี้ยงแกมา ทำงานให้กันมาตั้งแต่ต้น ก็แค่ธุรกิจลุงอย่าอารมณ์เสียเลย ตาเพียรไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน น้ำเสียงของน้องชายเย็นชาเกินกว่าจะเป็นคนที่เคยกินนอนด้วยกันมาหลายสิบปี เขาหันหลังเดินออกจากบ้าน โดยไม่ได้พูดอะไรอีก ข้างตัวมีเพียงเจ้าทองที่วิ่งตามมาติดๆ ฝนเริ่มโปรยปลาย ตาเพียรหยุดยืนหน้ารั้วมองเข้าไปในบ้านครั้งสุดท้าย ไปเถอะเจ้าทอง บ้านหลังนี้ไม่มีที่ให้เรายืนอีกแล้ว เขาพูดเบาๆ พลางยกมือขึ้นลูบหัวหมา เจ้าทองไม่ตอบ แต่มันเดินเคียงข้างเขาโดยไม่ลังเล ไม่ถาม ไม่ทิ้ง เหมือนรู้ว่านับจากนี้ มันต้องเป็นเพื่อนเพียงหนึ่งเดียวของนาย เสียงฝนตกกระทบพื้นดังสลับกับเสียงรองเท้าแตะเก่าๆ ที่ย่ำลงบนถนนเปียกน้ำ ความอบอุ่น ความภาคภูมิใจ และความสุขถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ภาพสุดท้ายของตอนจบลงด้วยเงาสองเงา ชายชราและสุนัขตัวหนึ่งเดินหายไปในม่านฝน ค่ำคืนแรกหลังจากบ้านหลังโตกลายเป็นเพียงอดีต ตาเพียรพาร่างอ่อนล้าเดินเรื่อยมา จนถึงใต้สะพานคอนกรีตริมคลองเก่าๆ ใกล้ชุมชนแออัด มีเพิงผ้าใบผุๆ กับเศษกล่องกระดาษพอให้เอนหลังได้ เอ็งว่าตรงนี้ใช้ได้ไหมเจ้าทอง ตาเพียรพูดเบาๆ พลางมองซ้ายขวา ไม่มีใครตอบ มีเพียงเจ้าทองที่เดินวนรอบๆ แล้วนั่งลงข้างเขา เขาทิ้งตัวลงนั่งบนกล่องกระดาษผืนบาง หนาวเย็นและเหนื่อยล้า เกินกว่าจะคิดหาทางไปต่อ เสียงรถบนสะพานดังกลบความเงียบรอบข้าง เมื่อก่อนข้าเคยนอนบนเตียงนุ่มๆ ตอนนี้แค่จะหลับยังลำบากเลยวะ เขาพึมพำกับตัวเอง หันไปลูบหัวเจ้าทองเบาๆ ไม่ทันข้ามชั่วโมง เสียงฝีเท้าโซเซก็ดังใกล้เข้ามา เอ้ย แกเป็นใครวะ มานอนที่ของข้าทำไม เสียงชายเมาคำราม ขวดเหล้าถูกฟาดลงกับพื้นน้ำกระจาย ตาเพียรสะดุ้ง เจ้าทองลุกไปขู่เบาๆ ขอโทษนะพ่อหนุ่ม ลุงแค่มาหลบนอนชั่วคืน พรุ่งนี้ก็จะไปแล้ว ไม่ต้องมาพูดมาก ไปให้พ้นก่อนที่ข้าจะเรียกพวก ชายคนนั้นเขวี้ยงเศษไม้มาเฉียดเจ้าทองจนมันหอน ตาเพียรลุกขึ้นช้าๆ เก็บถุงผ้าขาดๆที่ใส่ของใช้เพียงน้อยนิด และจูงเจ้าทองเดินออกมา เขาเดินไปเรื่อยๆ จนถึงฟุตบาทหน้าอาคารพาณิชย์ร้างแห่งหนึ่ง ก่อนจะนั่งลงพักพิงกำแพง ไม่ถึงสิบนาที ก็มีเสียงรถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่เทศกิจจอดเทียบ เอ้ลุง ห้ามนั่งนอนตรงนี้นะ มันผิดระเบียบ ลุงแค่นั่งพักครับ เดี๋ยวจะไปแล้วล่ะ ไปเลยลุง อย่ารอให้ไหลซ้ำเข้าใจไหม ครับ ขอโทษครับ เขาก้มหน้าเก็บข้าวของอีกครั้ง คราวนี้น้ำตาเริ่มรื้น แต่เขาไม่ยอมให้มันไหลออกมา นี่สินะ ความลำบากของจริง ไม่มีแม้แต่ที่จะให้พักใจสักคืน เจ้าทองนั่งมองตาเพียรนิ่งๆ ก่อนจะเอาหัวมาพิงเข้าเบาๆ ตาเพียรหัวเราะแห้งๆ พลางลูบหัวมัน เอ็งยังอยู่กับข้าก็พอแล้วนะ สุดท้ายเขาไปหยุดอยู่ที่มุมถนนใกล้ตลาดเก่า มีเพิงเล็กๆที่ไม่มีใครอยู่ เขาปูถุงปุ๋ยเป็นเบาะ เจ้าทองนอนขดข้างกาย กลางดึกนั้นทั้งคู่หลับไปใต้แสงไฟถนนสลัวๆ เสียงรถห่างๆ และลมหนาวที่พัดวูบมาเป็นระยะ ในใจตาเพียรไม่มีความโกรธ ไม่มีความแค้น มีเพียงความเงียบกับคำถามที่ยังไม่รู้คำตอบว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เช้าวันใหม่มาพร้อมกับแสงแดดอ่อนๆ แต่ตาเพียรกลับรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบยังหนักอึ้ง ท้องร้องครวญตั้งแต่ก่อนรุ่งสาง เพราะไม่ได้แตะต้องอาหารมาเกือบสองวันแล้ว เขาลุกขึ้นช้าๆ หลังพิงกำแพงเก่า เจ้าทองขดตัวอยู่ใกล้ๆ มันเห่าเบาๆ ก่อนลุกขึ้นเดินไปคลอเคลียขาเจ้าของเหมือนให้กำลังใจ เอ็งก็หิวเหมือนข้าใช่ไหมเจ้าทอง เสียงตาเพียรแหบแห้ง มือข้างหนึ่งลูบหัวหมา อีกข้างถือถุงผ้าเก่าที่เบาเสียจนแทบไม่มีอะไรอยู่ข้างใน เขาเดินลากขาไปเรื่อยๆ จนถึงหลังตลาดเช้า ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอาหาร ผักเน่า เศษขยะ และเสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนขายของ แต่กลิ่นที่โชยมานั้นยิ่งกระตุ้นความหิว ตาเพียรมองซ้ายขวาก่อนจะค่อยๆยื่นมือเข้าไปในถังขยะ หลังร้านข้าวแกงที่เพิ่งล้างหม้อเสร็จ เขาเจอเศษข้าวเปล่าเลอะน้ำแกง ติดก้นกล่องโฟม เขาหยิบขึ้นมาช้าๆ เช็ดฝุ่นเบาๆ แล้วนั่งลงข้างถัง แบ่งให้เจ้าทองครึ่งหนึ่ง กินเถอะลูก แค่นี้ก็ยังดีกว่าไม่มีเลย เจ้าทองกัดกินอย่างหิวโหย แต่ก็เหลือไว้ครึ่งหนึ่ง พอเห็นตาเพียรไม่ยอมแตะของที่มันเหลือ มันก็ใช้จมูกกดไปทางมือของตาเพียรเหมือนบอกให้กิน ขณะที่ทั้งสองกำลังนั่งอยู่ตรงนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากข้างหลัง ลุงหิวหรือจ๊ะ ตาเพียรสะดุ้ง หันไปมองหญิงวัยกลางคนในชุดผ้ากันเปื้อน ยืนถือกล่องข้าวสองกล่องยิ้มให้เขา ป้าทำข้าวไว้เผื่อ กล่องหนึ่งให้หมานะคะ ไม่เผ็ด เขามองหน้าหญิงคนนั้นนิ่งๆ ก่อนจะค่อยๆยกมือไหว้ ขอบคุณมากครับ ลุงไม่รู้จะตอบแทนยังไง ไม่ต้องตอบแทนอะไรหรอกจ้า ป้าเคยลำบากมาก่อน รู้ดีว่าความหิวมันทรมานแค่ไหน เธอยื่นกล่องข้าวให้ ตาเพียรรับมาด้วยมือที่สั่นน้อยๆ แล้วเปิดดู กลิ่นข้าวผัดกับไข่ดาวเรียบง่าย แต่หอมกรุ่นราวกับอาหารหรู เจ้าทองนั่งมองแล้วยกหางขึ้นโบกเบาๆ เหมือนรับรู้ว่ามีคนใจดีอยู่ในโลกใบนี้ ป้าชื่ออะไรครับ เรียกป้านุชก็ได้จ้า ขายกับข้าวอยู่ข้างตลาดนี่แหละ เห็นลุงกับหมามาหลายวันแล้ว วันนี้เลยเอามาให้ ตาเพียรเงียบไปสักพักแล้วพูดเบาๆ แค่กล่องข้าวของป้า มันทำให้ลุงรู้สึกว่าลุงยังเป็นคนอยู่ นีรนุชยิ้มบางๆ ไม่พูดอะไรอีก ก่อนจะหันหลังกลับไปขายของต่อ แสงแดดยามสายเริ่มส่องผ่านร่องตึก ตาเพียรนั่งกินข้าวเงียบๆ รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่อุ่นขึ้นในอก แม้จะยังไม่มีคำตอบสำหรับวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้เขารู้แล้วว่าน้ำใจเล็กๆก็พอจะจุดไฟให้ชีวิตลุกขึ้นมาอีกครั้ง แสงแดดยามเช้าตรู่สาดลงบนฟุตบาทเก่า ตาเพียรเดินช้าๆ มือหนึ่งถือไม้คีบ อีกมือหนึ่งหิ้วถุงปุ๋ยขาดๆที่มีขวดพลาสติกไม่กี่ใบ เจ้าทองเดินตามต้อยๆ หยุดดมกลิ่นตามข้างทางเป็นพักๆ ขวดน้ำใบนี้ยังขายได้บาทหนึ่ง เอ็งรู้ไหมเจ้าทอง ตาเพียรพูดกับหมาคู่ใจที่ดูเหมือนจะตั้งใจฟังมากกว่าคนบางคนในอดีต เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าของที่ใครไม่เห็นค่า บางทีมันก็มีค่าพอที่จะยืดชีวิตให้ยาวออกไปได้อีกวัน ตลาดเช้าเริ่มคึกคัก พ่อค้าแม่ค้าทยอยวางของบนแผง ตาเพียรเดินออกไปเรื่อยๆ มองหาเศษขวด แก้วกระป๋อง และกระดาษที่คนทิ้งไว้ ลุงเพียรวันนี้ได้เยอะไหม เสียงคุ้นหูดังขึ้นจากซุ้มขายกับข้าวด้านในตลาด ตาเพียรยิ้มบางๆ ก่อนจะเดินเข้าไปหา ก็พอได้นิดหน่อยครับป้า ขวดกับกระป๋องรวมกันคงไม่ถึงสิบบาท แต่ก็ดีกว่าไม่มีเลย นีรนุชหัวเราะเบาๆ ขณะหั่นหมูใส่หม้อแกง เริ่มจำทางได้บ้างหรือยังว่าร้านรับซื้ออยู่ที่ไหน จำได้แล้วครับ อยู่หลังตลาด ซอยเล็กๆติดกับร้านช่างไม้ เขาให้ราคาดีอยู่นะครับ ดีแล้วลุง เดินทุกวันก็เหมือนได้ออกกำลังกายเนอะ ตาเพียรพยักหน้าก่อนจะหยุดเงียบไปพักหนึ่ง ป้าครับ ลุงเคยมีเงินเป็นล้าน แต่ตอนนี้ต้องมานับขวดละบาท ลุงยังรู้สึกไม่ชินเลย นีรนุชหยุดมือ หันมามองตาเพียรด้วยแววตาอ่อนโยน ลุงเพียร ชีวิตไม่แน่นอนหรอกจ้า วันนี้รวย พรุ่งนี้จน แต่ถ้าลุงยังยิ้มได้ ยังมีแรงเก็บขวด ยังมีกำลังใจ นั่นแหละคือกำไร แล้วถ้าใจมันยังไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงล่ะครับ ลุง ลองมองชีวิตให้ยาวๆสิจ๊ะ อย่ามองแค่วันนี้ แค่ว่ามีเงินหรือไม่มี ให้มองว่าพรุ่งนี้เราจะยังตื่นมาได้ไหม หรือทำอะไรไหวหรือเปล่า แค่นั้นก็พอแล้ว ตาเพียรนิ่งไปกับคำพูดนั้น ก่อนจะหัวเราะแผ่วๆ ป้านุชนี่เหมือนนักปราชญ์เลยนะครับ โธ่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แค่เคยล้มมาก่อนก็เคยรู้วิธีลุก หลังจากได้ข้าวกล่องเล็กๆจากป้า เขาก็เดินไปตามทางเดิม พยุงถุงขยะข้างไหล่ เจ้าทองยังคงเดินตามไม่ห่าง มองดูถุงใบเก่าๆที่หนักขึ้นทีละนิด ตาเพียรรู้สึกถึงน้ำหนักบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ในถุง แต่อยู่ในใจ ชีวิตอาจไม่เหลืออะไร แต่ลุงยังพอมีแรงเก็บวันพรุ่งนี้ไว้กับตัวเอง เสียงกระดิ่งหน้าร้านเก่าดังเบาๆ เมื่อตาเพียรเดินเข้ามาวางขวดและกระป๋องหน้าชั้นไม้เล็กๆ ที่ใช้เป็นจุดชั่งน้ำหนัก ทุกเช้าเขาจะเดินผ่านร้านนี้เสมอ ร้านของเก่า สมชายโบราณวัตถุ ที่เต็มไปด้วยของสะสมทั้งที่มีค่าและไร้ราคา อ้าว ลุงเพียรมาแต่เช้าเลยนะ เสียงทุ้มของชายร่างใหญ่ในวัยใกล้เกษียณดังขึ้นจากด้านใน ครับพ่อสมชาย พอดีเก็บมาได้พอสมควร เลยรีบออกมาขายก่อนแดดแรง พ่อสมชายมองถุงปุ๋ยในมือเขา ก่อนจะเหลือบเห็นเศษข้าวชามเก่าที่ปนมา เฮ้อ ถ้วยใบนี้ลายครามปลอม แต่เป็นรุ่นเก่าที่คนสะสมชอบกันอยู่นะลุงรู้ไหม รู้ครับ ลายแบบนี้ถ้าเป็นของแท้ต้องมีรอยเซาะรอบปาก ถ้วยเบาๆ สีจะซีดแบบไม่เท่ากัน ตาเพียรตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ สายตาไม่วอกแวก พ่อสมชายชะงักเล็กน้อยก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ ลุงเคยอยู่ร้านของเก่ามาก่อนเหรอ ไม่เคยครับ แต่ลุงเคยทำธุรกิจเฟอร์นิเจอร์วินเทจ เลยต้องศึกษาของพวกนี้ไปด้วย บางชิ้นถ้าใช้ของจริงตกแต่ง ลูกค้าจะยิ่งประทับใจ พ่อสมชายพยักหน้าก่อนจะเอาถ้วยนั้นไปวางไว้บนโต๊ะ ลุงว่างไหมมาช่วยพ่อดูของพวกนี้หน่อย งานมันเยอะไม่ค่อยมีลูกจ้างที่รู้จริงแบบนี้หรอก ตาเพียรมองหน้าพ่อสมชายอย่างไม่เชื่อหู ผมช่วยได้นะครับ แต่ผมไม่ได้มีใบปริญญาอะไร ลุงมีประสบการณ์นั่นแหละที่พ่ออยากได้ จะให้ลุงช่วยคัดแยกของ ตรวจเช็ค แล้วเขียนป้ายบอกลูกค้า พ่อให้วันละสองร้อยพอไหม แค่ลุงได้ทำอะไรที่ตัวเองถนัดมันก็เกินพอแล้วครับพ่อสมชาย เขาพูดพลางยกมือไหว้ด้วยน้ำตาคลอเบ้า หลังจากวันนั้นตาเพียรก็มีที่ยืนเล็กๆในร้านสมชาย เขาได้รับหน้าที่คัดของ แยกชิ้นที่มีมูลค่า เขียนฉลากด้วยลายมือที่สวยงาม และภาษาที่เรียบง่ายแต่น่าอ่าน เจ้าทองก็นอนอยู่ใต้โต๊ะอย่างสงบ ร้านเล็กๆแห่งนี้กลายเป็นบ้านอีกแห่งที่มีทั้งงาน ความรู้สึกที่มีคุณค่าและมิตรภาพใหม่ เย็นวันหนึ่ง นีรนุชแวะมาหาพร้อมกับขนมถุงเล็กๆ เห็นพ่อสมชายชมทุกวันเลยนะจ๊ะ ว่าลุงช่วยร้านได้เยอะ ลุงก็แค่ทำในสิ่งที่เคยรัก แปลกดีนะ บางทีเราต้องเสียทุกอย่างไปก่อน ถึงจะรู้ว่าเรายังเหลืออะไรอยู่ในตัวเอง เสียงเครื่องยนต์ของรถยุโรปรุ่นใหม่จอดสนั่นหน้าตลาดเช้า ประตูรถเปิดออก ชายวัยห้าสิบปลายๆ สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวรีดเรียบ รองเท้าหนังราคาแพง ก้าวลงมาพร้อมสีหน้าเคร่งเครียด เขาคือสมพร น้องชายของตาเพียร ผู้เคยก้าวขึ้นมาอยู่บนบัลลังก์ของความร่ำรวยบนการย่ำยีพี่ชายตัวเอง วันนี้เขากลับมาที่ตลาดไม่ใช่เพื่อเดินเล่น และเพื่อไถ่หนี้กับเจ้าหนี้ร้านทองที่ตั้งแผงอยู่ด้านใน สมพรเดินผ่านร้านของเก่าๆ โดยไม่ทันสังเกตว่าเบื้องหลังโต๊ะไม้เก่าๆใกล้ตู้โชว์ ชายแก่คนหนึ่งนั่งอยู่กำลังขีดเขียนฉลากสินค้าอย่างตั้งใจ ตาเพียรเงยหน้าขึ้นพอดีมองสบตาคู่นั้น สมพรหันหน้าหนีราวกับไม่รู้จัก ไม่เคยเห็น ไม่เคยมีอดีตใดร่วมกัน พ่อสมพรมานี่หน่อย เสียงเจ้าหนี้ตะโกนเรียกจากในซอย จะเลื่อนอีกไม่ได้แล้วนะ สมพรฝืนยิ้มแล้วรีบเดินไป ตาเพียรไม่ได้พูดอะไร เขายิ้มน้อยๆ แต่ก้มหน้าทำงานต่อ ไม่นานนักนีรนุชก็เดินเข้ามาหาพร้อมข้าวกล่องตามเคย ลุงเพียรเห็นรถหรูเมื่อกี้ไหมจ๊ะ ใครก็ไม่รู้ ยิ่งเชียว รู้สิป้า เขาตอบพลางยิ้มจางๆ ไม่รู้จักเหรอ น้องชายลุงเองชื่อสมพร นีรนุชถึงกับนิ่งไปก่อนจะถอนหายใจ นั่นน่ะเหรอคนที่ลุงเคยเล่าให้ฟัง ที่โกงลุงหมดตัว ใช่ วันนี้ทำเป็นไม่รู้จักลุงด้วยซ้ำ ตาเพียรหัวเราะแห้งๆ บางทีเขาอาจไม่กล้ามองหน้าคนที่เขาเคยเหยียบ บทสนทนานั้นเริ่มแพร่กระจาย คนแถวนั้นที่เคยเห็นตาเพียรเก็บขวดวันนี้เริ่มซุบซิบ เฮ้ย นั่นเหรอคนพี่ แต่กลับโดนไล่ออกจากบ้าน ใจดำชะมัด คนเคยช่วยกันทำมาหากินแท้ๆ ไม่แปลกหรอก ธุรกิจสมพรช่วงนี้มีแต่ข่าวหนี้ท่วมหัว เห็นว่าเอาของไปจำนำทั่วเมือง ตาเพียรได้ยินทุกคำพูด แต่เขานิ่ง ป้า เขาพูดเบาๆ ลุงไม่โกรธหรอกนะ ถึงจะเคยเจ็บมาก แต่ทุกวันนี้ลุงก็พอใจในชีวิตที่มีดีกว่าอยู่ในวังวนของคนไม่รู้จักพอ นีรนุชมองตาเพียรนิ่งๆ ก่อนจะพยักหน้า ลุงเพียร ลุงมีเกียรติมากกว่าคนรวยบางคนอีกนะจ๊ะ ตาเพียรมองไปทางแผ่นฟ้าเหนือหลังคาตลาด ไม่ใช่ฟ้าใหม่ แต่เป็นฟ้าที่เขาเริ่มยืนได้ด้วยขาของตัวเองอีกครั้ง บ่ายวันนั้นแดดร้อนจัด จนเจ้าทองยังคงหลบใต้โต๊ะ ตาเพียรกำลังจัดของเก่าเข้าตู้กระจกตามปกติ สายตามุ่งมั่นกับงานในมือ ราวกับใช้ความเงียบเยียวยาทุกอย่าง เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังเข้ามาจากหน้าร้าน ลุงเพียร ตาเพียรชะงักเงยหน้า เห็นร่างของสมพรยืนอยู่ตรงหน้าประตู ใบหน้าซูบตอบ เสื้อเชิ้ตที่เคยดึงเนียบ ตอนนี้กลับย่นอย่างคนไม่ได้พักผ่อน ตาเพียรไม่ได้พูดอะไร แต่ยืนขึ้นช้าๆ พยักหน้าเล็กน้อย ลุง ผมขอคุยได้ด้วยไหม ได้สิ เข้ามา เขาเชิญน้องชายเข้าไปนั่งบนเก้าอี้ไม้ตัวเก่า สมพรนั่งลงเงียบๆ สูดลมหายใจเหมือนรวบรวมความกล้า ผมขอโทษลุงสำหรับทุกอย่างที่เคยทำ ผมมันโง่ โลภ เห็นแก่ตัว ตอนนั้นคิดแต่จะเอา ตาเพียรฟังเงียบๆ ไม่มีท่าทีแปลกใจ ธุรกิจผมเจ๊งครับ หนี้ท่วมหัว ไม่มีใครให้พึ่งแล้ว ผมนึกถึงลุงขึ้นมา เลยมาหา หวังว่าพอจะมีอะไรช่วยได้บ้าง สมพรหลบสายตาไม่กล้าตอบ ตาเพียรถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะหยิบผ้าเช็ดมือและพูดช้าๆ ลุงไม่มีเงินช่วยหรอกสมพร ที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็แค่พอเลี้ยงตัวกับเจ้าทองไปวันๆ สมพรหน้าเสียแต่พยักหน้าอย่างเข้าใจ แต่ลุงให้อย่างอื่นได้นะ ตาเพียรหันไปมองตรง ลุงให้อภัย สมพรชะงักเงยหน้ามองพี่ชายด้วยแววตาที่สั่นไหว ผมไม่คิดว่าลุงจะยังใจดีขนาดนี้ ใจดีลุงไม่รู้หรอก แต่ลุงเหนื่อยกับการเกลียด ลุงเลือกจะวางมันลงนานแล้ว ก่อนที่สมพรจะพูดอะไรต่อ ตาเพียรก็เอื้อมมือไปแตะไหล่เขาเบาๆ กลับไปเถอะสมพร ลุงไม่มีอะไรให้ นอกจากคำว่าอภัย หลังจากสมพรเดินออกจากร้านไป นีรนุชก็เดินเข้ามา เธออยู่ด้านนอกตลอดและได้ยินทุกอย่าง ลุงเพียรลุงเก่งมากเลยนะจ๊ะ เปล่าหรอกป้า ตาเพียรพูดพร้อมยิ้มจางๆมองออกไปยังถนน บางสิ่งที่เสียไปแล้ว เราไม่จำเป็นต้องได้คืน แต่เราเลือกจะไม่แบกมันอีกต่อไป เจ้าทองเดินเข้ามานั่งเงียบๆข้างขาเขา เหมือนรับรู้ความสงบในใจของเจ้าของ ชีวิตอาจไม่หรูหราเหมือนอดีต แต่เบาที่สุดก็คือหัวใจที่ไม่ต้องจมอยู่กับความข้างแค้นอีกต่อไป เช้าวันอาทิตย์ ตาเพียรนั่งลับมีดปอกผลไม้หลังร้านของเก่า แสงแดดอ่อนๆส่องลอดชายคาลงมาตรงที่เจ้าทองกำลังนอนยืดตัวอย่างสบาย มันหนาวแล้วหันมามองเจ้าของด้วยแววตาอบอุ่น วันนี้วันพระเจ้าทอง คนคงเยอะที่โรงทาน ไม่ทันสิ้นเสียง นีรนุชก็เดินตรงเข้ามาพร้อมยิ้มกว้าง ลุงเพียรวันนี้ช่วยป้าหน่อยนะจ๊ะ ที่วัดท้ายตลาด เขาจัดโรงทานเล็กๆแจกข้าวให้คนไร้บ้าน ตาเพียรหันมามอง ให้ลุงไปช่วยจริงหรือ แน่นอนสิจ๊ะ ลุงรู้จักความหิว รู้จักความลำบาก ลุงเข้าใจคนเหล่านั้นดีที่สุด ป้าอยากให้เขาได้เห็นหน้าคนที่ลุกขึ้นจากตรงนั้นได้จริงๆ ตาเพียรนิ่งไปเล็กน้อย ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ เวลาไม่นาน หลังจากนั้น ตาเพียรยืนอยู่หลังโต๊ะวางถาดอาหาร กับนีรนุชและอาสาสมัครอีกไม่กี่คน ข้าวกล่องเรียงราย หอมกรุ่น เจ้าทองนั่งอยู่ใต้โต๊ะ เหมือนมันรู้ว่าวันนี้นายของมันได้ให้อะไรบางอย่างกับโลกบ้าง ชายไร้บ้าน เด็กเร่ร่อน และคนแก่ที่ไม่มีใครดูแล เดินมาต่อแถวเงียบๆ ตาเพียรยิ้มให้ทุกคนขณะยื่นข้าวให้ มือหยาบกร้านของเขาสั่นน้อยๆ แต่เปี่ยมด้วยความอบอุ่น กินให้อิ่มนะ ขอบคุณจ้ะตา ขอบคุณจริงๆ หญิงชราคนหนึ่งยกมือไหว้อย่างนอบน้อม เมื่อแถวสุดท้ายหมดลง ตาเพียรยืนมองโต๊ะว่างเปล่า แต่หัวใจกลับเต็มแน่น นีรนุชเดินเข้ามาข้างๆ ยื่นขวดน้ำเย็นให้ เหนื่อยไหมลุง ไม่เหนื่อยเลยป้า เขายิ้ม มันเหมือนลุงได้ชดใช้ ได้ตอบแทนสิ่งที่ลุงเคยได้รับ ชีวิตลุงเปลี่ยนไปมากเลยนะ ตาเพียรมองเจ้าทองที่กระดิกหางอยู่ไกลๆและพูดเบาๆ ก็ยังมีงาน มีเพื่อน มีหมา แล้วก็มีหัวใจที่สงบ แค่นี้ก็เกินพอแล้วป้า บ่ายวันนั้นลมพัดเย็น ตาเพียรกับเจ้าทองนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ข้างถนนหน้าวัด ม้านั่งเก่าๆใกล้พัง กลับกลายเป็นที่พักใจได้อย่างน่าอัศจรรย์ ตาเพียรหลับตาลง สูดลมหายใจลึกๆ เหมือนปล่อยทุกสิ่งออกไปพร้อมกับลมที่พัดผ่าน ข้างตัวคือเจ้าทอง ข้างหน้าเป็นคนที่ยังยิ้มได้แม้ไม่มีอะไรเลย เขาอาจไม่ได้กลับไปเป็นเศรษฐี แต่เขาได้กลับไปเป็นคนที่มีคุณค่า และนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับชีวิตที่เหลือ